เปลี่ยนยางใน เวฟร้อยสิบ รถยอดนิยม ซึ่ง มันประหยัดชักยาว เวฟร้อยสิบเป็นรถที่ ชาวบ้านนิยมมาก รถที่ลุงคิง ห้าร้อยขี่ โดยที่บริษัทฮอนด้ามอบให้ หนึ่งคันเป็นรถที่ ประหยัด มาก หัวฉีดด้วยรุ่นนี้ น่าใช้มาก ผมอยากให้ดูเทคนิคการถอดยาง การถอดยางคือ จะถอดเฉพาะซีกนี้ แล้วดึงยางออกก็ยัดยางใส่เข้าไป โดยที่ ถอยน็อต แค่นิดเดียว ไม่พ้น ถอยนิดเดียวครับ เออไอ้ก้อนนี้แหละ ก้อนที่ตกลงมาเนี่ย เป็นก้อนสำหรับเอายางยางออก ไอ้ก้อนตัวนี้ ก้อนเอายางออกแล้วก็เอายางเข้า ก้อนนี้ ก้อนเอายางออกพอดีเลย ก็ ให้ดูรอบๆครับ ร้านช่างอ่านสแตนเลส ตลอดจนรถคันรัก ของลุงใหญ่ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ช่างเล็กเข้าไป หายางใน คือยางในก็ต้องดูดูรุ่น ให้เท่ากับ อันที่ใส่อยู่ก็ ดู ว่า รถ แอล พี จี คันนี้ ขายถูก ครับร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านนี้อยู่ตรง หน้าโรงงาน สับปะรด นะ ทางขวามือของกล้องนี่เป็นกรุงเทพ ส่วนทางที่ลุงใหญ่จะฉายไปให้ดูนี่เป็นทางลงใต้นะครับ ทางลงใต้ที่นี่ปรานบุรีครับ โรงงานสับปะรดนี่ก็คือโรงงานสับปะรดปรานบุรี เขียนว่า โรงงานอุตสาหกรรมสับปะรด กระป๋องปรานบุรี ปรากฏว่าลุงเล็กไม่มียาง ก็ขี่รถไปหายาง ไม่มียางรุ่นนี้ ร้านไดนาโมแบตเตอรี่คือร้านอู้หลีการไฟฟ้า